An ally has been An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ สวยครับ ล็อกอีกทีนึง bye bye สวัสดีครับ ฝากด้วย มันจะเอาผม เออ รอดได้ยังไงวะเนี่ยอ่าแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung Gaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Aleister นะทุกคน มาครับไอเทมรูปร่างสร้างนะผมจะขึ้นเนี่ยนะ เกมนี้ เจอพี่เพนป่านะทุกคน นั่นนะ นั่นน่ะโดนโดนผมโดนผมโดนผม ได้ flicker แบบฟรีๆมาเลยนะ ลิเตอร์ยากน้อง มันจะมายัดผมปะเนี่ย
รวมตัว
มันจะมายัดผมปะเนี่ย อ้าวรวมตัวเพื่อนบอกรวมตัวครับ มาดิครับน้อง มาดิครับน้องให้หมอตอด อะไรน้อง อะไรน้อง อย่าทำเพื่อนผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮ่าฮ่า ฮ่า flicker ครับ โอเค
An ally has been defeated.
โอ้ โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เออ
super creep กำลังถูกส่ง
สวยครับพี่
Has been defeated.
ออกไป
อติพร้อม
skill ultimate พร้อมแล้ว
An enemy has been defeated.
สวยครั บ มาดิครับ มาดิครับพี่ มามารวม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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ่ะแล้วเพื่อนไม่ตีบ้านอ่ะ มาเราเคลียร์คลิปเร็วจัดเลยนะ แค่นี้ก็เคลียร์คลิปเสร็จนะครับ ไปกันต่อข้างบนสาวนะ ป่าเขาหาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาดิครับน้อง อ่ะอีอูอ่ะอีอู
รวมตัว
มาแล้วจู หมาจ้าหนี เฮ้ยม้า ม้าตายเองเหรอ
An ally has been defeated.
เฮ้ยพี่จี เอาสรุปเพื่อนผม โอ้โห เรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาดิครับน้องมาดิครับน้อง มาดิครับน้อง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โห บ้านแตก
Your tower has been destroyed.
กับหมาดิครับน้อง แต่ว่ากลางแตกไปแล้วอ่ะ อ่ะไวชิวไวชิว
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไร
skill ultimate พร้อมแล้ว
ก็แค่นี้แหละ
Defeated.
แต่ว่าป้อมผมหรือ งงจัดเลยอ่ะ ไม่กลับบ้าน ก็แค่นี้ครับ แค่นี้ละครับ
Dragon and Slayer
<laughs> ผมได้บู
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันอยู่เพียบเลย
An ally has been An enemy has been defeated.
ก็มาดิครับ
Enemy has been defeated.
<laughs> มาดิครับ
An enemy has been defeated.
โอเค แอดซิสสี่ครับผม เรียบร้อย แอดซิสห้าไปดิ
Holy Dragon has been defeated.
เอาให้ได้ เอ
Double kill.
อ แค่นั้นแหละเพื่อน ขอพี่เพนมาปิดเหรอ เอาอยู่ เอาอยู่ เออ ก็แค่นั้นแหละ
Shut down.
ไปครับ ลุยกันต่อ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
นี่กระทาสโลนะทุกคน เอาแบบให้เดินไม่ออกเลย อ่า ได้มาแล้ว เอาแบบให้เหยียบ เหยียบแล้วแบบเดินไม่ออกอะมาดิครับน้อง โอเค เจอเพนนะ เจอลิกเตอร์ มันอยู่ตรงนั้นนะสองตัว ฝากที่ เยี่ยวสวยครับน้อง
Ultimate.
slow ครับแล้วก็ slow อีกทีครับสวยครับ
An enemy has been defeated.
มาดิน้องมาดิน้อง assist เจ็ด สวย สวยครับลองอีกทีนึง bye bye
You have defeated an enemy.
ตึงเกิน มาดิครับ น้อง
Team has destroyed a
โจมตี
ulti สิบเอ็ดเพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาดิครับ <laughs> มาจ้า
Your team has destroyed a tower.
อ่า
ถอย
มันมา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 ถอยก่อน มาดิครับ ulti ย้ำๆครับ ulti ย้ำๆครับมาดิ ปล่อยนกมาดิ ปล่อยนกมาดิ สวยได้เพนก็
สุดยอด
คิว
โจมตี
สวยครับสวยครับสวยครับ
Destroyed a tower.
สวยครับพี่ แต่ว่ามานาผมจะหมด โอเคโอเคโอเค ขอนะ
ขอ buff ฟ้านะ
โอ้โหไม่ให้ผม อืม
รวมตัว
สวัสดีครับ ฝากด้วย มันจะเอาผม เออ
Bloodbath.
รอดได้ยังไงวะเนี่ยโอ้เพนมา สวยครับน้องสวยครับน้องเป็นไง assist เก้าไปดิ
Ultimate.
ได้มงกุฎแล้วครับขึ้นเป็นเจาะเกาะเลยแบบเอาแบบเหยียบทีหายอ่ะ มาน้องมาน้อง สวย
Your team has destroyed a tower.
skill ultimate พร้อมแล้ว
ผมมี ulti ผมมี ulti นั่นนะ <laughs> รีบเพนอย่างไว
Holy Dragon has been defeated.
มาดิครับน้อง มันเล่นตรงนี้เหรอ หลอกแล้ว สตันไปหนึ่งตัว ฝากด้วย ขอ assist ขอ assist หน่อย มาดิครับน้องผมไปดักแล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตันไปหนึ่งที
Enemy has been defeated.
เจ็ดวิ
Shut down.
เจ็ดวิสามวิ
Onslaught. An ally
ล็อกไปหนึ่งที
defeated.
มามาเอ้า
You have been defeated.
โอ้โหผมโดน stack ระเบิดจากฉี
Double kill.
ผมต้องไปอยู่กับพี่แวนนะ ulti
skill ultimate พร้อมแล้ว flicker พร้อมมาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
นิ่งไว้ โจมตีโจมตี
โจมตี
ใครหนีพ้นเส้นใยที่ข้าถักทอไว้ได้
มาดิน้องมาดิน้อง เมาขาดไปโน่นแล้ว น่ามองออสี่อสี่
เจ้าจะไม่มีวันรู้ว่าคิดอะไรอยู่
โอเคโอเคมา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 
An ally has been defeated.
ไม่ได้ขยับครับน้อง ไม่ได้ขยับครับน้อง
An enemy has been defeated.
ถอย
กลับมาน้อง กลับมาน้อง
จงอย่า
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
<laughs> เพื่อนผมไปไหนหมดวะเนี่ยโอเคกลับบ้านด้วยกลับบ้าน
Infinite Slayer has skill ultimate ยังไม่พร้อม
จงทำให้ตัวเองอยู่ในอันตรายที่จะได้ตื่นตัวอยู่เสมอ
ที่มีจับแล้วน้อง
จุดจบกำลังเรียกหาเจ้า
โอเคโอ้โหผมวางวงไม่ทันแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวย assist ที่สี่ครับน้อง triple kill เอ็ดด้วยปะเนี่ย แต่งเกินเพื่อเรา โอเคน่าจะจบนะน่าจะจบเฮ้ย เขาน่าจะกดยอมหรือเปล่าโอ้โหแบบนี้ ติ๊กเตอร์เดียว เดี๋ยวมันจะงัดคลิปละ <laughs> โอเคครับ Legendary แล้วไงแรปเตอร์ นั่นเป็นตัวที่โกงมากนะคนสีสีนี่เวอร์มาก เดี๋ยวมาดูสกอร์รวมกันนิดนึงนะบอกเลยว่าผมก็ทำจังหวะได้ไม่มากก็น้อยอ่ะ
ตาที่กำลังรอเจ้า
โคตรเท่ แน่นอน สามสิบห้าโอเค
ได้เวลาของ
แปดหนึ่งสิบเอ็ดนะ โอเคครับสกอร์รวมยี่สิบเจ็ดต่อสิบหกนะทุกคนสกอร์เราหนึ่ง สอง สิบสี่เลยนะ ไอเทมก็ประมาณนี้ทุกคน ส่วน damage เนี่ยทำไปทั้งหมดสิบเจ็ดเปอร์นะแล้วก็ teamfight เนี่ยห้าสิบห้าเปอร์รับ damage สิบเอ็ดเปอร์เลยนะทุกคนก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Aleister นะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ